แม่นี่ มันหล่นฟ้าเหลือแผ่นดินนี่หลี จักเสี่ยวอีหยังมาเทียบมาเปรียบมาปาน จะเอา แผ่นฟ้ามาเป็นกระดาษ เบิดฟ้าเนี่ยเป็นกระดาษ เอาน้ำในมหาสมุทรทั้งหมดมาเป็นน้ำหมึกเอาแผ่นดินมาละลายน้ำทั้งหมดเป็นน้ำหมึก เอาเขาสิเนรุราชมาเป็นปากกา เราจะพรรณนาพระคุณของบิดามารดา จนน้ำในมหาสมุทรละลายแผ่นดินเป็นน้ำหมึกหมดสิ้น เขาสิเนรุราชอันใหญ่มหึมากร่อนเสียสิ้น แผ่นฟ้าทั้งหมดไม่มีที่จะเขียน ก็ไม่สามารถพรรณนาคุณของบิดามารดาให้จบสิ้นลงไปได้ ว่าถึงคุณของพ่อของแม่นี่คักอีหลี ว่าย้ำใดลงตากะ อิ่มใจย้ำนั่นว่าย้ำใดกะอิ่มใจย้ำนั่นว่าย้ำใดกะอิ่มใจย้ำนั่นว่าเพิ่นพระคุณของพ่อของแม่ บ่จบบ่สิ้นลงไปได้ง่ายๆ เบิ่งเขตเบิ่งแผ่นฟ้า มันบ่แม่นแคบ น้ำในมหาสมุทรเอาแผ่นดินทั้งหมดละลาย เป็นน้ำหมึก เขาสินรุราชมาเป็นปากกา จารึกพรรณนาคุณของบิดามารดา จนเขาสิเนรุราชกร่อนเสียสิ้น แผ่นฟ้า ไม่มีที่จะเขียน น้ำในมหาสมุทรละลายแผ่นดินให้เป็นน้ำหมึกจารึกลงไป พระคุณของพ่อของแม่ก็ยังไม่จบไม่สิ้นไปได้ อันนี้ว่าถึงคุณของพ่อของแม่นะ พระพุทธเจ้าพระองค์จึงแสดงไว้หลายสิ่งหลายประการจะว่า หลวงตา ฟังพระคุณแม่ย่ำใดหลดอิ่มใจย่ำนั่น จะว่าให้ลองอยู่บ่อยๆแม่ของผู้ใดก็ดีพระคุณของแม่ ก็ดี เพราะอะไรบัดนี้ เพราะพ่อแม่ให้ชีวิตเราลูกมาเบิ่งแน่ คนอื่นให้เงินเรา10 บาท20 บาท100 บาท 1,000 บาท 10,000 บาทเป็นต้น ก็ยังสรรเสริญคุณของบุคคลผู้ให้เรานั้น ตั้งแต่เกิดจนตาย ว่าเขาดีจริงๆ อันนี้เอาเงินให้ได้นี่ เงิน10 บาท20 บาทก็มีค่า30 บาท20 บาทเนี่ย เงิน10,000 บาทก็มีค่า10,000 บาท คันมีผู้เอาเงินให้เฮา100,000 บาทก็มีค่า100,000 บาท แต่ว่าบิดามารดาให้อะไรเราบ้าง ให้ตาให้หูให้จมูกให้ลิ้นให้กาย ให้ใจ ลองคิดสักนิดให้ซึ้งๆลงไปดูว่า ตาข้างหนึ่งเฮาสิขายจักบาท เอาลองคิดบางญาติโยม ครูบาอาจารย์พระเจ้าพระสงฆ์องค์แน่นแม่ชีแม่พราหมณ์ ตาข้างเดียวเราจะขายกี่บาท ทั้งสองข้างเราจะขายกี่บาทสิขายบ่ เขาไม่ให้100,000เฮาสิขายบ่ หูสองข้างเฮาสิขายบ่ จมูกสองรูนี่ ว่าง่ายๆว่าแต่ข้อขึ้นไปเฮาสิขายจักบาท จะขายไหม หลวงตาว่าบ่มีผู้ขายดอก เพราะหยังติเพราะเฮาหัก พ่อแม่ให้มานี่หักอีหลีแพงอีหลี ไผแตะบ่ได้ดูถูกเหยียดหยามประนามไม่ได้ บ่แม่นธรรมดาเด้ คันมีผู้มาดูถูกร่างกายเฮานี่ที่พ่อแม่ให้มานี่ เราจะไม่พอใจ มึงเป็นใคร มันสิว่าจังสิโลดได เห็นบ่ หักคักอีหลีคือหักร่างกาย แข้งขาเบิดตนเบิดโตนนี่แหละ เฮาที่ประเมินราคาจักบาท ประเมินบ่ได้ดอก เห็นบ่ พ่อแม่ให้มานี่มันจึงมีคุณค่าสูงมาก คนทั้งโลกไม่มีใครให้เราได้ ตาหูจมูกลิ้นกายนี่ <coughs> คนเบิดโลกบ่สามารถให้เฮาได้ จะเป็นราชาราชินีจะเป็นมหาเศรษฐีมั่งมีปานใด ให้เราไม่ได้ นอกจากคุณพ่อกับคุณแม่ มีสองคนเท่านั้นที่ให้เราได้ ญาติโยมทั้งหลายครูบาอาจารย์พระสงฆ์เณรแม่ชีแม่พราหมณ์ ข้าบอกถึงพระคุณของพ่อของแม่นี่คักอีหลี หมดกัดแน่หน่อยหนึ่งก็บ่ได้แพงยุ่งกินหน่อยหนึ่งก็บ่ได้แพง เฮ็ดเฮือนเฮ็ดซ่านให้มันอยู่ เบิดเงินเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านหลายล้านก็ยอม หาอาหารมาให้มันกิน เลี้ยงมันอยู่จังสิ พอหักหลายแพงหลาย เห็นบ่ หาเครื่องมนุงให้มัน เสื้อผ้าอาภรณ์ เพชรนิลจินดาประดับประดาตกแต่งให้ร่างกายนี้เบิ่งแน่ อาหารก็ให้มันกินทุกวันยังอาบน้ำชำระร่างกายให้มันอยู่เนืองเนือง เอาผ้ามานุ่งให้มันแล้วมัน บ่สะอาดมันสกปรกเอาไปซักให้มันนุ่งแพงปานนั้นเนี่ย ตลอดจนสร้างเฮือนสร้างบ้านสร้างที่อยู่ให้มัน อยู่ดีกินดีเพราะหักหลายแพงหลาย เจ็บเป็นเอ็นอุ่นนิดๆหน่อยๆแน่ฟ้าวไปหาแพทย์หาหมอย่านแต่มันตาย แมนบอ ทั้งเถื่อโรงพยาบาลจนล้น คนแพงร่างกายเห็นบ่ เจ็บเป็นเอ็นอุ่นเบ้าย่ำอีก เบิดเงินเท่าใดก็ยอม คันบ่รักษากันก็มึงที่ปล่อยให้กูตายบ่ มึงบ่ฮักกูบ่แพงกูบ่โลด บ่มีเงินบ่มีทองก็ยังพยายามดูแลรักษาร่างกายนี้ เพราะฉะนั้นร่างกายที่ได้มาจากพ่อกับแม่พ่อแม่ให้มาเนี่ย จึงเป็นของมีค่า มีคุณมีค่า เพราะฉะนั้นพระคุณของพ่อของแม่จึงล้นฟ้าเหลือแผ่นดิน ปานนั่นนี้ดีไหน เพราะฉะนั้น การบวชมันนี่ คือแม่ออกพ่อออก หล่องเพ่งนั้น บวชเรียนภาคเพียรจนสิ้น หยดหนึ่งน้ำนมกินทดแทนไม่สิ้นพระคุณแม่เอ่ย เบิ่งเถอะล่ะ บวชเรียนภาคเพียรจนสิ้น หยดหนึ่งน้ำนมกินทดแทนไม่สิ้นพระคุณแม่เอ่ย ยกย่องแม่เสมือนยกย่องพ่อยกย่องพ่อเสมือนยกย่องแม่ พ่อแม่เสมือนคนเดียวกัน1 บวก 1พ่อกับแม่บวกกันเข้าได้หนึ่งคือลูก เห็นบ่ คักไปในญาติโยมเหมยครูบาอาจารย์ เพราะนั้นมื้อนี้เนาะ นาคทวินสมพงษ์พัฒน์ ลูกไส้คนน้อยลูกไส้ลา ของหลวงปู่อ่อนเฮา เพิ่นก็เลย ตั้งจิตตั้งใจ บวชอย่างหน่อยเดือนหนึ่ง แรกๆว่าเสียหาเมื่อได้บ่หลวงตาเพิ่นยังว่าอยู่ โอ้ยเสียหาเมื่อไม่ได้ท่านได้อีหยังไว้ว่า อย่างหน่อยเจ้าเดือนหนึ่งซะว่าซั่น ก็เลยไปเขตใหม่ก็เลยว่าเอาเดือนหนึ่งกับบ่เป็นหยัง เห็นบ่ อันนี้ว่าเพื่อนลูก ทดแทนคุณของพ่อของแม่ยังอยู่ในหลักธรรมนั่น หน้าที่ของพ่อของแม่เลี้ยงลูกหนึ่งห้ามไม่ให้ลูกทำความชั่ว เบิ่งแน่ คันลูกชั่วนี่ผู้อื่นเขาเจ้าบ่ค่อยเสียใจเลย แต่ว่าพ่อแม่นี่เสียใจหลายกว่าหมู่ เพราะหยังแพงลูก เห็นบ่ห้ามไม่ให้ลูกทำความชั่วทุกอย่าง ย้ำอีกผู้อื่นซัวเบิดโลกนี่เฮาก็บ่ค่อยสะเทือนจิต แต่ว่าลูกนี่บ่ได้ เพราะพ่อแม่เนี่ยหักหลายแพงหลาย เพราะฉะนั้นลูกทุกคนควรคิดอีหลีได้ จังเทนะ แล้วก็ยังไม่พอยังสอนให้ลูกสร้างสมอบรมแต่คุณงามความดีบางแน่ พ่อแม่แต่ละคนนี่บ่ค่อยสอนให้ลูกกินเหล้านะลูกนะ เกียจค้านนะลูกนะ เสพยาบ้านะลูกนะ ดูดบุหรี่นะลูกนะ เป็นต้นไม่มี สอนให้ลูกแต่สร้างสมอบรมคุณงามความดีเท่านั้น เพราะพ่อแม่เนี่ยรักลูกป่านดวงตาดวงใจ รักอะไรหรือจะแท้ถ้าพ่อแม่รักปลูกสมัครสายเลือดไม่เหือดหาย รักอื่นยังประจักษ์ว่ารักใครจืดจะง่ายไม่จีรังดังบิดามารดา เห็นบ่ และนอกจากนั้น ห่วงลูก จึงให้โอกาสลูกศึกษาศิลปวิทยาต่างๆให้เรียนหนังสือ พระพุทธเจ้าบนสอนไว้ แพ่งปนันไหน แล้วข้อที่สี่ หาสามีภรรยาที่สมควรให้ลูกฮักปนันบ่แม่นธรรมดาเด้ สมมติว่ามีลูกชายนี่ผู้ที่มาเป็นเมียลูกนี่ ดีบ่ พ่อแม่ต้องเบิ่งซะก่อน คันมีลูกสาวผู้ที่มาเป็นผัวลูกเนี่ยก็ต้องเบิ่งซะก่อน หาภรรยาสามีที่สมควรให้ลูก แพงปานนั่นในญาติโยมไหม สุดท้าย มอบทรัพย์มรดกที่หามาไว้ด้วยน้ำพักน้ำแรงนั้นให้แก่ลูกๆ น่าคิดไหม พระคุณของพ่อของแม่ ขันเบานี่โอ้ยหลวงตานี่จะเป็นแนวใดบ่หรอ มันประทับใจขันเบา เว้าพระคุณอันใดก็ดีเบิด แต่ว่าพระคุณของพ่อของแม่นี่เว้าแล้วก็เว้าอีกเว้าแล้วก็เว้าอีกคิดแล้วก็คิดอีกไม่เบื่อสักที เพราะฉะนั้นพ่อแม่ลูกทุกคนควรเทิดทูนบูชา เห็นบ่ เอาพ่อรู้อิ่มเลยสมบัตินี่ ยังอยู่เนาะ จังสินะ เนาะเอาไว้ชำนี่ซะก่อนเนาะ ว่ามันบ่จบไง ให้เราถึงพ่อถึงแม่นี่จะเป็นนั่นไหนจะว่าหลวงตาเอามา ติดไว้หัน เวลานึกหลับตาลงสักนิดคันมาหอดนึกถึงบิดามารดาก็นึกถึงหน้าของพ่อของแม่หันแหละ อุทิศส่วนกุศลให้คุ้มมือคุ้มมือ จะว่าหลวงตาเอามาติดไว้แน่ว่านึกถึงผู้นั้นเห็นผู้นั้นผู้นี้กะ อุทิศส่วนกุศลให้มันง่าย มันบ่ลืมไว้อย่างสินะเพราะนั้นเอาขอแห้งพอออกนะบัดนี้เอาหมอนมาให้นะ หลวงตาที่แจกเดี๋ยวขออนุญาตสงฆ์แจกหมอนเด้อมื้อนี้เด้อ อ้าว พระชวลิตธรรมทโรพระ ณฐกรจิตตกาโรพระวชิระวชิโร พระปิยวัฒน์อภิวันโนพระแหลมสิงห์ ถามวโรพระบุญพิทักษ์เทวธรรมโม ทำบุญบวชพระกับหลวงตานี่100 บาทเด้อ อนุโมทนาสาธุ นิพพานะปัจจโยโหตุพระมหาอดิศักดิ์อุปวัฒโน พร้อมทีมงานเผยแผ่ได้อาจารย์มหาจะมาเผยแพร่เด้อ แพร่ระบาดเนี่ยคือโรคใด เผยแผ่ ธรรมและกิจกรรมวัดบ้านกระบอกเนี่ยถวายร่วมบุญบวชนี่300 บาทเด้อโมทนาสาธุ แล้วก็ที่เราทุกฝ่ายร่วมบุญบวชนาควันนี้เด้อ5 กันยายน 66เนี่ยนาคทวิน สมพงษ์พัฒน์เนี่ย รวมจำนวนทั้งสิ้น300เป็น 7,169 บาทอนุโมทนา สาธุ